สาวช่วยเหลือคนไร้บ้านก่อนสานสัมพันธ์จนมีทายาทด้วยกันสองคน เมื่อเร็วๆนี้จัสตินโกรแกนได้แบ่งปันเรื่องราวความรักของเธอกับแมคคอรีผู้เป็นสามีผ่าน TikTok ให้หลายคนนั้นอึ้งกันไม่น้อย โดยย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน จัสตินได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นได้พบกับแมคคอรีซึ่งขณะนั้นเขายังเป็นคนไร้บ้านนั่งอยู่ด้านนอกของซูเปอร์มาร์เก็ต เธอจึงได้ยื่นเงินเพื่อช่วยเหลือเขา แต่เขาได้ปฏิเสธน้ำใจในครั้งนั้น ตลอดเวลาที่จัสตินเข้าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต แมคคอรีก็มักจะเอ่ยปากช่วยเธอถือถุงช้อปปิ้ง และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักของทั้งคู่ โดยตอนนั้นจัสตินได้เอ่ยถามแมคคอรีว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่ หลังจากชวนเขาไปทานอาหารเย็นด้วยกัน เธอก็ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องเล็กๆให้แก่เขาเพื่อใช้ติดต่อกัน และทั้งสองคนก็ได้ติดต่อกันจริงๆ และเธอก็หยุดคิดถึงเขาไม่ได้ จนเธอไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้จบลงไปเพียงเท่านี้ เมื่อได้พูดคุยกันผ่านทางข้อความสักพัก ทั้งคู่ก็ได้ออกเดทกัน หลังจากทานอาหารเย็นอย่างมีความสุข เธอก็ได้ชวนแมคคอรีไปพักที่บ้านของเธอ จัสตินกล่าวว่าเราตกหลุมรักกันทันที ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนดีมาก เราไปเดทกันหลายครั้ง ในที่สุดเขาก็โกนหนวด เปลี่ยนลุค และได้งานดีๆทำ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยต้องห่างกันเลย เพื่อให้ความรักของเรานั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แมคคอรีได้ขอเธอแต่งงาน และทั้งคู่ก็มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เพราะมีพยานรักด้วยกันถึงสองคน